ลองจินตนาการว่าคุณสามารถเข้าไปแก้ไข DNA ของสิ่งมีชีวิตได้อย่างง่ายดายด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า CRISPR-Cas9 ที่ทำให้วงการพันธุวิศวกรรมต้องทึ่ง CRISPR เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการป้องกันไวรัสในแบคทีเรีย ซึ่ง Cas9 เป็นเอนไซม์ที่ใช้ลำดับ CRISPR เพื่อระบุและเปิดสาย DNA เปรียบเสมือนการมอบกุญแจเปิดประตูให้กับนักวิจัยทั่วโลก สิ่งที่น่าสนใจคือ การเสนอชื่อ CRISPR ครั้งแรก เกิดจากการสังเกตลำดับ DNA ในสิ่งมีชีวิตต่างๆ โดยโมจิกาและแยนเซน สิ่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่ทฤษฎี แต่ยังได้รับการยอมรับด้วยรางวัลโนเบลในปี 2020 สำหรับคุณเอมมานูเอล ชาแพนเทีย และเจนนิเฟอร์ ดาวนา จากนี้ CRISPR-Cas9 อาจจะทำลายข้อจำกัดธรรมชาติ ให้คุณเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในการรักษาโรคที่เคยยากเย็น แล้วคุณล่ะ คิดว่าเทคโนโลยีนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้าง